ว้าวว้าวว้าวอัปเดตความเคลื่อนไหวความสำเร็จของหนุ่มตุ้ยและน้องเคลสผ่านเพจของตุ้ยนุ้ย Channel เพจค่อยนี่แหละเช่นเคย ล่าสุด 15 ชั่วโมงที่ผ่านมาหนุ่มตุ้ยมีการโพสต์ข้อความผ่านเพจตุ้ยนุ้ย Channel เพจค่อยนี่แหละ มีใจความว่าการคิดบวกไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันเป็นการเพิ่มพลังใจให้ตัวเองต่างหาก ขอใจรัวๆหน่อยครับ ยิ้มเท่านั้นหนู พร้อมกับภาพน่ารักระหว่างตุ้ยและน้องเคลสส่วนทางด้าน Facebook ส่วนตัวของหนุ่มตุ้ยทศวรรษศรีคุณหาดก็มีการโพสต์ข้อความว่า เกินปุ้ยมุ้ย55 House and Studio ของผมเองเร็วๆนี้ไปยโสธรก่อนเด้อพี่น้องทำงานทำงาน พร้อมรูปของหนุ่มตุ้ยนะครับ อยู่กับบริเวณที่น่าจะเป็นที่ถมใหม่ พร้อมที่จะสร้างบ้านและก็สตูดิโอนะครับ รวมไปถึงในส่วนของความเคลื่อนไหวทางด้านเพจของน้องเคลส Channel ก็มีข้อความบอกว่าวันนี้เนี่ยนะ ก็จะมีการเซอร์ไพรส์อย่างนอ55พรุ่งนี้มีไลฟ์รอบพิเศษให้ดูกลุ่มปิดนะคะ พร้อมตอบคำถาม Q&A ถามอะไรพร้อมตอบหมด ก็คงจะเป็นวันนี้แหละนะ ก็จะมีการไลฟ์กลุ่มปิดพิเศษนะครับ ส่วนใน เฟซบุ๊กส่วนตัวของน้องเคลสเชยเองก็มีการแชร์ข้อความบอกว่ารถคันแรกของฉันในวัย 17 ปีนะฮะ แล้วก็เป็นข้อความการแชร์ของเพจน้องเคลส Channel ซึ่งมีข้อความว่าเลิกงามยามดี น้องมันนี่มาแล้ว รถขนเงินขนทองขนงานเข้าบ้าน รถคันแรกในวัย 17 ปี ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน นะคะ ที่คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนเสมอมา ถ้าไม่มีแฟนคลับหนูคงไม่มีวันนี้ ขอบคุณแม่แม่แอดมินทั้ง 3 บ้าน ที่คอยเป็นธุระในทุกๆเรื่อง ขอบคุณแม่แม่บ้านตุ้ยเคสแฟมิลี่บ้านพลังเงียบ กลุ่มไลฟ์บ้านฮัก TK ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่าน ขอบคุณครอบครัวที่คอย support ในทุกเรื่อง ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัย อาจารย์เบิร์ตป่าเทพนะคะ เพราะคำสอนคำแนะนำของอาจารย์ในวันนั้นทำให้หนูมีพลังสู้ต่อไปไม่ถอย หนูได้ข้อคิดอะไรหลาย ๆ อย่างจากอาจารย์ และสุดท้ายขอบคุณที่ตุ้ยอยู่เคียงข้าง น้องคนนี้เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไร ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตลอด ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะคะ เดินหน้าสู้ต่อไปค่ะ บ้าน TK จะเจออะไรก็ไม่เคยหวั่น รถยนต์คันแรกในวัย 17 ปี #รถยนต์คันแรกในวัย 17 ปี และนั่นคือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ TK ตุ้ยเคส อย่าลืมแล้วกันกดติดตามช่องโลกบันเทิงเพื่อคุณจะได้อัปเดตข่าวสารต่างๆ ก่อนใครขอบคุณมากๆครับ